ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้ประตูทางขึ้นลงทางด้านซ้ายมือของขบวนรถครับ ผู้โดยสารโปรดใช้ความระมัดระวังในการก้าวขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถประเทศในชานชาลาด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถ ด่วนขบวนที่ 83 หยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีตรังครับ มีโดยสารเดินทางไปกับขบวนรถเที่ยวนี้โปรดนำสิ่งของ และสัมภาระของท่านขึ้นไปจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยเลยครับ ผู้โดยสารโปรดทราบนะครับผู้โดยสารโปรดงดใช้ บันไดทางขึ้นลงหรือข้อต่อเป็นที่การโดยสารนะครับอาจเกิดอันตราย ต่อชีวิตและทรัพย์สินของท่านได้นะครับ ขบวนรถด่วนขบวนที่ 83 เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี ราชบุรี เพชรบุรี หัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่าน ที่ใช้รถไฟเป็นพาหนะในการเดินทาง ขอให้ท่านผู้โดยสารทุกท่านจงเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ และหวังว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟจะมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้ประตูทางขึ้นลง ทางด้านซ้ายมือของขบวนรถครับ ผู้โดยสารโปรดใช้ความระมัดระวังในการก้าวขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถด่วนขบวนที่ 85 หยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางสถานีกลาง Krungthep Aphiwat ไปทางสถานีนครศรีธรรมราชครับ มีตัวโดยสารเดินทางไปกับขบวนรถด่วนขบวนที่ 85 โปรดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นไปจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยเลยครับ ขบวนรถด่วนขบวนที่ 85 เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี ราชบุรี เพชรบุรี หัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่าน ที่ใช้รถไฟเป็นพาหนะในการเดินทาง ขอให้ท่านผู้โดยสารทุกท่านจงเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ และหวังว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟจะมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง
มีสินค้าเยอะเลยว่ามาดูสินค้าหน่อย
มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้ประตูทางขึ้นลง ทางด้านซ้ายมือของขบวนรถครับ ผู้โดยสารโปรดใช้ความระมัดระวังในการก้าวขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถจอดที่บันไดชานชาลาด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถ เร็วขบวนที่167หยุดรับส่ง สถานีกลาง Krungthep Aphiwat ปลายทางสถานี Kantang ครับ มีตัวโดยสารเดินทางไปกับขบวนรถเที่ยวนี้ โปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นไปจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยครับ ที่167เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี ราชบุรี เพชรบุรีชะอำหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นพาหนะในการเดินทาง ขอให้ท่านผู้โดยสารทุกท่านจงเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ และหวังว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟจะมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ
มีมอไซค์ขึ้นด้วยนะฮะ